สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับงานซ่อมนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับเป็น power amp รถยนต์นะครับ เป็นคลาส AB 4 Channel นะครับ ยี่ห้ออะไรเอ่ย อ่านไม่ออกนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งมาด้วยอาการ ปล่อยไฟเข้านะครับ ก็คือเครื่องไม่ทำงาน ไม่มีไฟ สีแดง นะครับ หรือว่าไฟสีเขียวไฟออนไม่ติดสักอย่างนะครับผม ฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวไม่ขาด MOSFET ไม่ช็อตไม่มีรอยไหม้นะครับผม สำหรับอาการนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำ แนวทางตรวจเช็คนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้เพื่อนๆไปลองทำตามกันดูนะครับ แบบวิธีบ้านๆนะครับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เผื่อท่านใดจะไปลองซ่อมเองนะครับ หรือว่าจะส่งมาซ่อมนะครับ ไม่มั่นใจส่งมาซ่อมได้ครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัวนี้อาการเป็นยังไงนะครับผมไปกันเลย ครับเพื่อนๆเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เราก็ปล่อยไฟเข้าดูก่อนนะครับ เริ่ม ครับ ปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยววัดไฟให้ดูครับผม เดี๋ยวจะหาว่าลักไก่นะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่าครับ เอาเป็นว่ามองเห็นแล้วกันนะครับ ไฟบวกไฟบวกไฟลบนะครับ14 โวลต์นะครับ14 โวลต์ ไฟรีโมท14 โวลต์นะครับ เนี่ย 14.08 นะครับ ไฟมีไฟเข้ามานะครับ แต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับผมเพื่อนๆดูนะครับ ครับ ไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธี เช็คง่ายๆเบื้องต้นนะครับ มันก็จะมีในชุดนี้นะครับ เขาเรียกว่าชุดไดนะครับผม ชุดไดก็จะมีตัว 494 แล้วก็พวก TR 3 ขาพวกนี้นะครับผมเพื่อนๆมาลองวัดลองเช็คดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกแนะนำแนวทางง่ายๆ อุปกรณ์นะครับก็จะมี ผมจะใช้เป็นไขควงนะครับ แบบนี้นะครับ หรือเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆมีนะครับ ที่ว่ามันนำไฟได้นะครับผม เพื่อนมาดูที่ตรงนี้นะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ไล่วงจรมาก็จะมาเจอตัว TR ตัวนี้นะครับผม TR ตัว3ขาเนี่ยครับ ให้เพื่อนๆดูมันจะมีขา1ขา2แล้วก็ขา3นะครับ ลองช็อตดูลองช็อตขามันดูนะครับ ปึ๊บจะเกิดประกายไฟขึ้นมานะครับ ผมมองไม่ค่อยถนัดนะครับผมต้องขออภัยด้วยครับ ปึ๊บนี่นะครับ มองไม่เห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะครับ ขออนุญาตซูมกล้อง สักหน่อยนะครับ ครับ ผมจะใช้ไขควงตัวนี้นะครับช็อต ไปที่ขาของ TR นะครับ ขาหนึ่งแล้วก็ขาหนึ่งขาสองนะครับผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันจะมีปฏิกิริยาแบบไหนนะครับผม ปึ๊บ ตอนนี้ช็อตเรียบร้อยนะครับผม ไฟเขียวขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมดูนะครับ ไม่ทราบว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ เอาใหม่นะครับ ปึ๊บ ไหนล่ะ ช็อตแล้วนะครับ นี่ครับ ไฟเขียวขึ้นนะครับเครื่อง on แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยดูนะครับผมจะถอดออกนะครับปึ๊บ เครื่องดับนะครับ ก็อาการนี้นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ ตัว494นะครับยัง ไม่เสียนะครับผมยังไม่เสียนะ ก็จะมีตัวเสียก็จะเป็นชุด TR นะครับพวกนี้แล้วก็เปลี่ยนออกนะครับหลักๆก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆนะสังเกตตัวใหญ่ๆของพวกนะครับผม เปลี่ยนออกเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ทำการทดสอบกันดูครับผม ไฟออนได้นะครับเสียงต้องมานะครับต้องมีเสียงนะครับผมถึงจะสมบูรณ์นะครับผม ไป ครับท่านผู้ชมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เปลี่ยนอะไหล่เข้าไปนะครับสรุปอาการเสียก็จะเป็นตัว TR นะครับ TR ตัวนี้นะครับเบอร์ 647นะครับผม647เครื่องออนปกตินะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงกันดูครับผม ว่าเสียงจะออกหรือเปล่านะครับ ครับไฟเข้าแล้วก็อย่าลืม ทดลองเสียงนะครับผมทดสอบก่อนส่งงานลูกค้านะครับบางทีไฟติดเสียงอาจจะไม่ออกก็เป็นได้ครับผมมีหลายอาการนะครับสำหรับคลาส AB 4 Channel
สะก่อนนะคะ เอาใจทางรุ่นใหญ่สะก่อน ไปเข้าแตกแล้วเรือ มีแววหาแก้วไปใหม่ก่อนนั้นสองเราได้นอน
ครับลองอีกฝั่งหนึ่งครับผม สลับสายสัญญาณแป๊บหนึ่งครับ สายสัญญาณมี2เส้นนะครับ มัน ขาดไป2เส้นนะครับเลยต้องสลับเปลี่ยน
จะมีคนแย่ น้องยังเสียดายคิดหอดได้แหง สีทางเครื่องบินมันยากหัวใจ อ่อนแอ
โอเคครับผมเสียงออกปกตินะครับครบทุกช่องเหมือนเดิมนะครับใช้งานได้ปกติ ครับผมก็ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับงานซ่อมนะครับผม ก็ สามารถทักมาสอบถามได้นะครับหรือว่าจะลองไปซ่อมเองนะครับก็เอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางนะครับผม ก็พร้อมส่งงานลูกค้านะครับสำหรับท่านใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยครับผม ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ